อยากเป็นคนมีความสุขในชีวิต ให้ลองทำสิ่งนี้บ่อยๆ ไม่ลืมที่จะฝัน ความฝันเท่ากับความหวัง เพราะหากเรามั่นใจในตัวเองมากพอ ว่ามันจะเป็นจริงได้ในสักวันหนึ่ง และรู้จักวางแผนหาวิธีทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้ ไม่เห็นแก่ตัว เพราะการเห็นแก่ตัวจะไม่ทำให้ใครมีความสุขแน่ๆ เลือกที่จะรักและแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับคนที่ไม่มี ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือสิ่งต่างๆ ไม่ซื้อของต่างๆนานาแบบไร้สติ ของใช้เสื้อผ้าราคาแพง ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข ไม่สนใจค่านิยมที่โหมกระหน่ำซัมเมอร์เซล มันมีสิ่งอื่นๆที่ทำให้เรามีความสุขได้มากกว่านี้ ไม่เปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น ตัวตนของเราเองนั้นแสนพิเศษ และมีเอกลักษณ์ที่สุดอยู่แล้วในแบบที่เป็นอยู่ ไม่ละเลยความสำคัญของชีวิต ชีวิตสั้น เวลาทุกนาทีมีค่า ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด และพอใจกับปัจจุบันให้มากที่สุด ไม่ปล่อยให้สังคมมากำหนด ฟังเสียงหัวใจของตัวเราเอง อยากเป็นอะไร อยากทำอะไร ถึงแม้ว่ามันจะตรงข้ามกับสิ่งที่สังคมบอก ก็จงทำเพราะมันมีความสุขที่ได้ทำ แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจ หากมีเรื่องผิดพลาด ให้ใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียน ให้อภัยคนอื่น ให้อภัยตัวเราเอง และปล่อยวางให้เร็วที่สุด ไม่อยู่กับอะไรที่เป็นแง่ลบ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดลบ เหตุการณ์ไม่พึงปรารถนา ต้องหลีกเลี่ยง หลบให้พ้นจากห้วงคำนึงจึงจะเป็นสุขได้ ไม่ดูถูกคนอื่น เข้าใจความแตกต่างของคนแต่ละคน ยอมรับอย่างเท่าเทียม และไม่ดูถูกคนอื่นๆ และนอกจากจะไม่ดูถูกแล้ว ยังเป็นห่วงเป็นใยอีกด้วย